BGN เสนอตอน แคสเกมดีกว่า EP 2
กราบสวัสดีทุกคนนะครับที่เข้ามาในช่องนี้ด้วยนะครับ และอยู่กับผม BGN The Beginning นั่นเองนะ แล้ววันนี้ ก็เป็นวันหนึ่งวันนะที่ผมได้อัดคลิปเกมอีกครั้งหนึ่ง เพราะว่าไม่มีอะไรจะลงฮะเพราะว่าที่แบบ ไอสิ่งที่เราจะทำอ่ะคือมันเฟลไปฮะก็ต้องมาอัดคลิปเกมฮะ แล้ววันนี้เราจะมาเล่นโหมด อะไรอ่ะทุกคนโหมดอะไรเดี๋ยว เอาโหมดนี้ไม่เคยเล่นเลย มันเล่นไงไม่เคยเล่นเลยโหมดเนี้ย ไหนไปลองเล่นกันดีกว่า มากคลิปมันมีความเฮฮามาก แต่โปรแกรมที่ผมอัดอ่ะคือมันโปรแกรมมันเน่าเฟ้งมากนะทุกคน ผมก็เลยตัดสินใจมาเลือกเป็น โปรแกรมอ่านหน้าจอตัวเอง ในอันนี้ดีกว่า เอ้า ไอ้เหี้ยซื้อได้เอสเค โอ้โหจบแล้ว คือแบบคลิปมันสนุกมากเว้ย แต่ คือมัน พูดแล้วหัวร้อน พูดแล้วหัวร้อนนะทุกผู้ชมนะ เอ้าตายจบแล้ว เอาปืน มันต้องรีบซื้ออ่ะไอ้เหี้ยปืนอะไรดีวะ นี่นะ ไป คิวตายฮะ ตายฮะ2 คิวฮะสวยพี่สวย3 อันแล้ว โอเค กู้นะกู้ คือผม จะอันนี้แล้วนะเรื่อง คือแบบยังไงผมต้องอัดคลิปไอ้นี่กายแย่งจังเลยนี่ ตายไป ชึบ ผมอัด2 ตานะ2 ตาพอเพราะว่าผม เหนื่อยมาทั้งวันแล้ว โดดไปโดดไปไม่มีเสียงในเกมนะ อุ้ยอุ้ยโดนงั้นหัวเลยนะ โอเคนะท่านผู้ชมฮะ เอาปืนเป็น ลูกซองควงบ้างแล้วกัน ก็ไอ้บอส2 ลูก ได้ลูกเดียวโอ้โห เก็บฮะ อัดไป รีบาย รีบายโอเคซื้ออีกลูก โอเคมา ดูตอนนะฮะปังปัง ลากไม่ขึ้น โอ้โหระเบิดคุณแม่ อ้าวแต่ทำไมระเบิดมันไม่จำกัดเลยวะ มันซื้อระเบิดหมดเลย โอเคฮะ ทุกคนโอ้มันอยู่ไหนอ่ะ โอเคฮะข้างหน้า เยอะเลย ตั้งให้วอสิพี่โอ้ไม่ไหวเลย จบแล้ว ดีไปนะทุกคน เสียงถ้าเสียงเกมไม่เข้าก็ขออภัยนะ คือปัญหามันเยอะจริงๆกับโปรแกรมอนาจอ โอเคฮะ headshot ไอ้ยะ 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 สองคอมโบนะฮะจังหวะนี้ โอเค ปังปังเอาไม่ตาย เอ้าสุดรัก headshot ฮะ ก็เยี่ยมกู้นะ ถ้าเล่นกากก็ขออภัยเหมือนตาที่แล้วเลย <laughs> เหมือนคลิปที่แล้วเลยนะ ถ้า คลิปนี้ถ้าวันนี้ ผมไม่ได้ลงก็แสดงว่า คือโปรแกรมมันไม่ได้จริงๆนะคือโปรแกรมมันห่วยมาก คือผม มีคนออกแล้วมีคนหัวร้อน <laughs> มีคนเปิดใหม่โอ้โห เอ้า แพ้ได้ไงอ่ะ คือยังไงอ่ะมันเล่นไงอ่ะ
เกินไปนะบางทีอะ
แล้วทีมเรามีคนออกด้วยอ่ะประเด็น อะไรครับเนี่ยอะไรครับเนี่ย งงไปหมดละเนี่ย มันเล่นไงอ่ะ งงอ่ะ งงจริงแล้วจริงหนัง งงจัดนะท่านผู้ชมฮะ โอเคนะก็ ขอพอเพียงเท่านี้นะฮะก็ เอาคลิปเดียวไปก่อนนะเดี๋ยวพรุ่งนี้เอาจริงจังแน่นอนนะ พรุ่งนี้รับรองว่าคลิปมีคุณภาพอย่างแน่นอน ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่ง ให้ช่องเล็ก BGN ให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ